สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ ก็สอนเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับ indicator ใหม่ Aroon นะครับผม คือเขาบอกว่าทุกทุกการ cross เนี่ย ทุกการอ่า cross แต่ละทีเนี่ย กราฟมีโอกาสวิ่ง อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย pip เลยนะครับผม ในทุกๆการ cross มีโอกาสที่จะวิ่ง ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย pip เลยนะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะไม่ถึงแต่เขาบอกว่าส่วนมาก หรือว่าทุกการ cross เนี่ยมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ประมาณนั้นนะครับ มีโอกาสที่กราฟจะไปได้ไกลนะครับ แล้วยิ่งถ้าเส้นสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างด้วยเนี่ย ยิ่งไปได้ไกลอีกนะครับผม ไปถึงน้ำเงินอยู่ตรงศูนย์ข้างล่างนะครับ แต่เขาแนะนำให้เข้าตรงตรงการ cross เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะมาดูที่เราสอนกัน ในกลุ่มแล้วกันนะครับ น้ำเงินตัดไปอยู่บนแดง sell นะครับ คือ จากคลิปที่แล้ว เรายังไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ เขาให้เข้าตรงที่มัน cross หรือเปล่า สรุป เขาแนะนำให้เข้าตรงที่มัน cross เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะตรงกับตอนที่ histogram กระโดดออกจากภูเขาพอดีนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูในกราฟอะไรแต่ผมจะวงวิธีการใช้ให้ดูวิธีการดูวิธีการเคาะให้ดูตรงนี้ก่อน จะได้เข้าใจง่ายเพราะในกราฟมันไม่สามารถวาดได้นะครับผม แล้วก็น้ำเงินตัดไปอยู่ใต้แดงอีกทีหนึ่งก็เป็น buy นะครับ ตามภาพนะ น้ำเงินตัดไปอยู่บนแดง sell น้ำเงินตัดอยู่ใต้แดง buy นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะตรงกับอ่า histogram พอดีอีก ถ้าเป็นพูดถึงจุดจุดตัด cross นะก็จะตรงพอดี แต่ถ้าน้ำเงินไปอยู่ตรงอ่าเส้นศูนย์ด้านล่างก็คือเสริมแรงเข้าไป มีแรงที่จะขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับผมก็คือดันขึ้นไปนะครับ ซึ่ง indicator เนี่ยบอกสัญญาณ buy ออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณรอก็คือรอให้เป็นแท่งสีส้มลงมา แล้วค่อยเข้า buy เท่านั้นเองในกราฟมีหน้าที่เท่านั้นนะครับผม อ่าน้ำเงินตัดอยู่บนแดง sell น้ำเงินตัดอยู่ล่างแดง buy นะครับผม มันก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะเข้า sell ตรงนี้เนาะเป็น sell พอดี คุณจะต้องรอให้เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปถึงจะเข้า sell อันนี้มันเป็น common sense อยู่แล้วนะครับ แล้วคุณก็ sell ไป อาจจะกำไรเจ็บเก็บกำไรตรงนี้ หรืออาจจะยังไม่ชน ที พี ก็อาจจะเด้งกลับไปติดลบนิดนึงแล้วสุดท้ายกลับมากำไรได้นะครับผม แต่อีกจังหวะหนึ่งที่เขาแนะนำให้ buy ก็คือตรงนี้ข้างล่างนะครับ เป็นอีกจุดเข้าหนึ่งนะครับ ที่คุณจะ buy ถ้ามันเป็นแท่งสีส้มลงมาก็ buy เท่านั้นเองนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นแท่งสีส้มมาก่อนเพราะมันลงต่ำแล้วก็ดันกลับขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับ อ่าน้ำเงินอยู่ใต้แดง buy อ่าตรงเนี้ยยาวเลยนะครับ ตรงนี้จะตรงกับอ่า histogram อีกแล้วนะครับ ถ้าเรานับจากจุดตัดเนี่ยน้ำเงินตัดอยู่ใต้แดงน้ำเงินตัดอยู่บนแดงนับจากจุดตัดหรือว่าจุด cross ของ Aroon เนี่ยมันจะตรงกับ histogram ค่อนข้างมาก แล้วก็ ค่อนข้างที่จะตรงกับกราฟก็อย่างที่บอกอย่างที่เขาบอกเอาไว้เลยว่ามีโอกาสทำกำไรได้หนึ่งร้อยถึงสองร้อย pip ในทุกๆการตัด ซึ่งที่ดูดูแล้วเนี่ย มันก็มันก็จริงตามที่เขาพูดเดี๋ยวเราจะไปให้ให้ดูในกราฟให้เห็นกันชัดๆกับตาเลย และทุกคนสามารถไป back tracking ดูเองได้ด้วยนะ ไม่ใช่ดูจากผมอย่างเดียวทุกคนสามารถไปดูในกราฟของตัวเองได้ด้วยว่ามันจริงไหมอย่างที่เขาแนะนำไหมนะครับ นี่คือเป็นเทรน อ่าทุกทุกการตัดของ Aroon เนี่ย มันบ่งบอกอะไร indicator บอกอะไรเรา มันบอกว่า มันจะเปลี่ยนเทรนแล้วนะ มันมีการเปลี่ยนเทรนนะครับผมถ้าน้ำเงินตัดอยู่ใต้แดง อ่า ตลาดหรือว่ากราฟสภาพตลาดจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะน้ำเงินตัดไปอยู่บนแดงสภาพตลาดหรือกราฟเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงนะนี่คือสิ่งที่มันบอกเราเราจะต้องเข้าใจด้วยว่า indicator แต่ละตัวบอกอะไรเรา แล้วก็ไปหาจุดเข้าในกราฟดีๆคิดวิเคราะห์ดีๆว่าเอ๊ะ เราควรจะเข้าได้หรือยังเราควรจะรอแท่งอะไรอะไรยังไงนะครับผม ถ้าจะ buy ก็รอเป็นแท่งสีส้มลงมาถ้าจะ sell ก็รอแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้วค่อย sell นะครับ อ่าตรงนี้เป็นต้นเนาะ sell อ่าน้ำเงินตัดอยู่บนแดง sell นะครับ histogram ก็ ลงมาพอดีเนาะ ก็ให้เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้วค่อยกด sell อย่างที่เขาบอกไว้เลยว่ามันมีโอกาสทำได้หนึ่งร้อยถึงสองร้อย pip ในการตัดแต่ละที ก็ค่อนข้างที่จะจริงนะครับผม ค่อนข้างที่จะทำกำไรได้ดีนะจากจากที่ดูแล้วการตัดทุกคนเอาไป back back tracking ลองดูแล้วก็ลองฝึกเทรดตามดูได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะตรงพอดีเหมือนกันแต่อาจจะ delay นิดนึงจะตัดกันนิดนึงนะครับ เราอาจจะรอ histogram confirm ด้วยได้คือเราดู indicator หลายๆตัว confirm confirm หนึ่ง confirm สอง confirm สามให้มันมีแรงส่งชื่อว่าเฮ้ยมันจะไปทางนั้นจริงๆนะแล้วก็ค่อยตัดสินใจเข้าออเดอร์นะครับผมเมื่อกราฟลงมาตามที่เราต้องการเช่นคุณจะ buy กราฟเป็นแท่งสีส้มลงมากด buy ตรงนี้นะครับ เป็นแท่งสีส้มลงมากด buy ประมาณนี้ จะ buy ตรงไหนก็ได้แหละมันมีแรงอยู่แล้วเพราะมันเพราะมันอะไรมีโอกาสไปตั้งร้อยถึงสองร้อย pip มันมีโอกาสไปได้อีกไกลเพราะนั้นคุณแค่หาจุดเข้าดีๆก็พอนะครับผม นะ ก็นำมาช่วยเสริมดูกับ histogram เพิ่มเข้ามาสำหรับ Aroon เนาะ ซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับผมแต่เดี๋ยวจะ ให้ไปดูในกราฟกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในกราฟกันเลยนะครับผม ตรงนี้น่าจะเข้าใจละวิธีการใช้มันง่ายมากๆน้ำเงินตัดอยู่ใต้แดง buy น้ำเงินตัดอยู่บนแดง sell ประมาณนี้นะครับ ดูกับ histogram เพิ่มช่วยได้นะครับ เช่นตรงนี้ histogram ก็ buy ก็รอเป็นแท่งสีส้มลงมาค่อย buy อาจจะ buy ตรงนี้หรือ buy ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าคิดคุณคิดว่าราคาตรงนี้สูงไป อาจจะยังไม่อ่าเอ้ยไม่เอาก็รอราคาลงมาต่ำๆค่อย buy ก็ได้นะครับผม อ่าถ้ามันยังไม่ได้ตัดกลับไปหรือยังอยู่บริเวณเลเวล zero หรือว่าอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่เนี่ย คุณยังสามารถเข้า buy ได้เรื่อยๆ คือตอด buy ได้เรื่อยๆ buy ได้เรื่อยๆ buy ได้เรื่อยๆนะครับผม สำหรับ sell ก็เหมือนกันนะ ก็ตรงกันข้ามกัน อ่าสำหรับ sell ก็เหมือนกันนะ ถ้ามันยังอยู่ข้างบนอยู่นะครับ หมายถึงเส้นสีน้ำเงินยังอยู่ข้างบน อ่า ยังไม่ต่ำกว่าเลเวลห้าสิบ ลงมานะครับ คุณสามารถตอด sell ได้เรื่อยๆเช่นกันนะครับ มันหมายความว่ายังมีแรงลงอยู่นะครับผม ถ้ามันเริ่มมาใกล้เลเวลห้าสิบ แล้วก็อาจจะอ่าหยุด sell ไปก่อนอะไรประมาณนี้ หยุดหยุดเข้าออเดอร์ไปก่อนนะครับผม ไม่ว่าจะทั้ง buy ทั้ง sell แหละนะครับ โอเคนะเราไปดูในกราฟกันครับผม ขอบคุณครับ รอแป๊บหนึ่งไปดูในกราฟ โอเค เรากลับมาดูในกราฟในกราฟกันเราเข้าอ่าวิธีใช้เราทราบวิธีใช้ทราบวิธีอะไรแล้ว เดี๋ยวให้สูตรอีกรอบหนึ่งนะอรุณ อรุณ อรุณนะครับ period สี่สิบเจ็ด up สีแดง down สีน้ำเงินนะครับ ดูเส้นสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับผม มันจะได้เข้าใจง่ายๆ ไม่งั้นเราจะมา อ่า ดู up ดู down up ดูไม่ดูเส้นสีเอา ดูเส้นสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับผม น้ำเงินอยู่บนแดง sell น้ำเงินอยู่ใต้แดง buy ง่ายๆ คือเข้าใจง่ายๆนำมาปรับให้มันเข้าใจง่ายๆ ใช้งานง่าย ๆ นะครับ อ่าพอเรามาดูในกราฟเนี่ย เราจะรู้ว่าถ้าเราเข้า sell ตรงนี้เราเก็บได้เท่าไหร่ เราเก็บได้กี่ pip นะครับผม น่าจะเป็นช่วงประมาณตรง นี้ เพราะว่าคุณไม่สามารถเข้า sell ตรงนี้ได้ คุณต้องรอมันเด้งกลับขึ้นไป แต่ถ้าคุณคิดว่าราคายังต่ำเกินไป ยังไม่อยากจะเข้า sell คุณอาจจะรอขึ้นไปหน่อย ค่อยเข้า sell อันนี้ก็ร้อยกว่า pip อันนี้ก็ตัวอย่างมันไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่า อันนี้คร่าวๆให้ดูเพราะว่า ความจริงมันควรจะเข้าช่วงตรงนี้นะครับผม อ่ะ เรามาดูจุดที่มันตัด buy นั่งอยู่ใต้แดง buy ตรงกับ histogram พอดีนะตรงนี้นะครับผม เอ ซี โอ ก็เอ่อกับออซัมมีแรง buy ตรงนี้สีเขียวๆนะครับ อ่า เป็นสีส้มต้องรอเป็นแท่งสีส้มลงมาอ่ะอาจจะรอแท่งนี้นะครับ ขึ้นไป เก้าสิบ กว่า pip นะครับ อ่าหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง pip ประมาณนี้นะครับ อ่า หรือคุณจะรอแท่งนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ หรือจะรอ เพราะว่า อ่า เส้นน้ำเงินอยู่ล่างเนี้ย มันยังมีแรงขึ้นอยู่นะครับผม มันยังอยู่ต่ำกว่าจุดศูนย์กลาง ห้าสิบ เนี่ย อยู่ตรงบริเวณศูนย์มันยังมีแรงขึ้นอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นคุณเข้าตอด buy ได้เรื่อยๆ พอมันเป็นแท่งสีส้มมาก็ buy อีก นะครับ เฮ้ยคุณทำอะไรได้ดีนะครับ อย่างที่เขาว่าไว้จริงๆเนาะหนึ่งร้อยถึงสองร้อย pip อ่ามาดูอีกนะ เรามาดูอีก เราดูหลายๆตัวอย่าง อ่า histogram ตรงนี้เป็น buy นะครับ ต้องรอเป็นแท่งสีส้มลงมาค่อย buy ถูกไหม โดนลากนิดนึงร้อยกว่า pip แล้วกลับขึ้นไป ร้อยกว่า pip นะครับสองร้อยสิบเอ็ด pip ที่จุดสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกการตัดเนี่ย มีโอกาสทำกำไรได้หนึ่งร้อยถึงสองร้อย pip จริงไหมเราต้องมาดู อ่า อย่างเช่นตรงนี้ เงินตัดลงมา อ่าเอาตรงนี้เหมือนกันจุด sell เงินอยู่บนแดง sell นะครับ แตะหนึ่งร้อยพอดีนะครับ แตะหนึ่งร้อยนี่ confirm ความแรงนะ เพื่อความแรงว่าจะมีแรงลงแน่ๆ แตะแตะศูนย์เนี่ย confirm ความแรงเพื่อที่จะ confirm ว่ามีแรง buy แน่ๆนะครับ อ่าเราไปทางเขียวขึ้นไปกด sell ซิ ตรงนี้ก็แปดสิบเอ็ด pip แล้ว ลงไปตรงนี้สองร้อยกว่า pip นะครับผม แล้วก็มาดู buy ซิตัดอีกที่นึงมีแรง buy อ่า บางทีจุดเข้าเดิมเนี่ยอาจจะยังไม่กำไร แต่ถ้ามีจุดเข้าใหม่แล้วถ้า margin level หรือ balance เราไหวเนี่ยเราก็สามารถเข้าจุดใหม่ได้ นะครับ เช่นตรงนี้ โดนลากไปนะครับ ติดลบนะครับผมร้อยกว่า pip แล้วก็กลับขึ้นไปกำไร ที่ร้อยกว่า pip เหมือนกันนะครับผมโอกาสทางอะไรมีนะตอนนี้เราเห็นเรา backtesting นำไป backtesting ดูเองอีกทีก็ได้ด้วยนะครับผม แต่นี่ทำให้ดูเนาะจะได้เข้าใจไงจะได้เข้าใจว่าเอ้ยมันทำกำไรยังไง มันดูยังไงนะครับ ที่สำคัญคุณจะต้องรอแท่งเทียนในกราฟดีๆนะครับผม อ่า ตรงนี้น่าจะยาวเลย ตรงนี้ เป็นจุดตัดนะครับ แล้วก็ histogram ทะลุขึ้นไปพอดีเนาะ อ่า เอ ซี โอ Awesome เริ่มมีแรง buy สีเขียวมาหนุนหลังตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ มีแรงมีแรงที่จะขึ้นนะครับ อ่า มาดูจุดตัดตรงนี้นะครับ รอเป็นสีส้มลงมาเข้า buy นะครับ จุดตัดก็น่าจะเข้าประมาณตรงนี้ อ่า เพราะมันดูเส้นสีน้ำเงินด้านล่างเห็นไหม ตรงนี้รอแท่งสีส้มลงมาเราเข้า buy ตรงนี้นะครับ ยังไม่ทัน อ่า ยังไม่ทันได้ขาดทุนนะกำไรไปแล้วหนึ่งเปาะ
Sorry, something went wrong.
สองเปาะ
Try again in a
ก็ขึ้นไปอีก ยังไม่มี ตรงนี้ยังไม่ทันได้ขาดทุน มันเป็นจุด อ่า break away หรือว่าจุดที่กราฟ break พอดีนะครับ breaking point อ่า ไม่ทันได้ขาดทุน ไปแล้วหนึ่งร้อยละ สองร้อย pip สามร้อย pip ล่อไปเยอะเลยตรงนี้นะครับ ผมขึ้นยาวตรงนี้ขึ้นยาวเนาะ เพราะฉะนั้น คุณได้โบนัสเลยจาก Aroon ตรงนี้ คือเป็นผลพลอยได้เลย มันได้จุดอ่า break point ตัวจุด break away เข้าไปด้วย มาดู sell ยาวตรงนี้มั่ง น้ำเงินตัดไปอยู่บนแดง sell นะจ๊ะ อ่า histogram ลงพอดีด้วยนะครับ แล้วก็อ่า เอ ซี โอ กับ Awesome ก็มีแรงสีแดงนิดนึง หนุน หนุนนิดนึง อ่า รอไปแท่งสีเขียวขึ้นไปดีๆ ค่อย sell รอเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปดีๆค่อย sell นะครับ อาจจะเป็นอาจ จุดตัดอาจจะแท่งนี้แหละผมว่าน่าจะเข้ากันที่แท่งนี้ประมาณนี้ อ่าตรงนี้จะ มีขาดทุน ขาดทุนนิดนึงสามสิบกว่า pip แต่เสร็จแล้วเสร็จแล้วลงยาวมาสามสามร้อยกว่า pip เลย นะครับ ตัวนี้ก็ลงยาวถึงสามร้อยกว่า pip เหมือนกันนะครับผมนี่ก็ให้ดูให้ดูวิธีการใช้ว่า แต่เราเก็บ pip ตามที่เราเก็บกันอยู่แล้วคือเจ็ด pip สิบ pip สิบห้า pip ยี่สิบ pip ยี่สิบห้า pip ก็ตามที่สอนไว้เรา เก็บกันของเราเป็นปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันช่วย confirm ว่า ไอ้ที่เราเก็บเนี่ยมันจะทำกำไรได้แน่ๆนะประมาณนี้ จุดตัดตรงนี้ผมว่าไม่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 น่าเข้าเพราะว่า มันยังตัดตัดได้ไม่ดีนะครับผมตัดได้ยังไม่ออกห่างกันถ้าตัดแล้วต้องออกห่างห่างกันนิดนึงเช่นตรงนี้เพื่อ confirm มันตัดได้วันนี้ตัดห่างประมาณแบบนี้คือเป็นจุดตัดที่ชัดเจนก็จะเป็นหาหาจังหวะเข้า sell เสร็จแล้วก็หาจังหวะเข้า buy ต่อ นะครับ มันได้อะผมดูแล้ว อ่าน้ำเงินตัดอยู่ใต้แดง buy นะครับก็ดูดูจากสายตาก็ก็เห็นแล้วนะครับอยู่กราฟทุกคนนำไป backtesting ตัวเองได้ อาจจะใช้กับ price frame อะไรก็ได้แต่ผมแนะนำกับ อาร์ เอ ห้าสิบ แล้วกันหรือ อาร์ เอ หนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ อ่าแต่ทุกคนนำไป backtesting ตัวเองได้กับคู่ไหนก็ได้ใช้ได้กับทุกคู่อยู่แล้วนะครับ indicator มันใช้ได้กับทุกคู่อยู่แล้ว อ่าให้ดูตัวอย่างต่อนะครับ นี่ buy ยาวเลยเห็นไหมอันนี้ก็ buy ยาวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ buy ยาวอีก ตรงนี้เป็น sell นะครับ buy sell ก็จะคือช่วงประมาณตรงเหล่านี้แหละ อ่า sell ก็จะได้มีแรงลงนิดหนึ่ง มันก็ได้กำไรเห็นไหมทะลุไปอีกนะครับ ได้ทั้งสั้นทั้งยาวสูตรนี้ถือว่าโอเคเลย ดีมากสำหรับที่ผมดูนะ นี่ก็แนะนำให้ sell ก็จะตรงอีกละตรงพอดีเลยโอ้โหมันเป็นจุดที่แบบจุดที่มันจะเบรกพอดีมันเป็นจุดที่แบบเข้าแล้วแบบ เทรนเปลี่ยนพอดีอะ ไม่ไม่มัน ไม่ทันได้ขาดทุนตรงนี้ เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปกด sell อะ เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปกด sell ไม่ไม่ไม่ทันได้ขาดทุนกำไรลงมาแล้ว โอ้โหสามร้อยกว่า pip โอ้โหสุดยอดอันนี้อันนี้ถือว่าดีนะสำหรับผมคิดว่าดีอ่ะแต่ตรงนี้มีให้บอกให้แนะนำให้ buy อ่ะถ้าคุณ buy แต่เราอาจจะไม่ buy ราคาสูงแล้วอาจจะเป็นตัวอย่างคุณอาจจะรอ buy ราคาต่ำๆแต่อันนี้แล้วแต่คนแต่ที่ผมแนะนำก็คือรอ buy ต่ำๆ อ่า sell สูงๆแต่สมมุติอ่าถ้าคุณเข้า buy ตามจุดตัดอ่ะเป็นไอ้ส้นลงมาคุณเข้า buy ตรงนี้ ที่ราคา ตัวสีน้ำเงินขวามือนะ หนึ่งจุดแปดแปดเก้าสี่ศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟมันกลับไปไหมนะครับผมกลับไปไหม หนึ่งจุดแปดแปดเก้าสี่ศูนย์ นะ ถ้าคุณเข้า buy ตรงนั้นจุดที่ไม่ดีอ่ะก็เข้าไปที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า หนึ่งจุดเก้าศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไปอีก หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้เพราะนั้น ถ้าเข้า buy แล้วติดเนี่ย ก็ถือว่ายังปล่อยได้ ปล่อยสามารถปล่อยอ่ารอเก็บได้รักษา margin level ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น sell อีกก็ก็เห็นกำไรชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ทุกๆการตัดสุดยอดจริงๆ ก็รอมันแท่งสีเขียวขึ้นไปให้กด sell นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็กำไรอยู่แล้วเนาะ มันเห็นอยู่แล้วในกราฟนะ ก็ backtesting ไป ตรงนี้ก็จุด buy ให้เข้า buy ตัดแล้วให้เข้า buy เป็นแท่งสีส้มลงมากด buy น่าจะตรงนี้มากกว่า น่าจะตรงนี้นะครับ เพราะมันทิ้งแท่งไส้เทียนไว้เป็นสีส้มมาก่อนแล้วดันขึ้นไป ก็อาจจะติดนิดหน่อยตรงนี้แต่ไม่มาก แล้วก็ไปเก็บกำไรที่ร้อยกว่า ทุกๆการตัดมัน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย pip อย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับ ก็ลองไป backtesting ดู ดูคู่อื่นก็ได้นะ ดูคู่อื่นได้ อันนี้ก็ sell อันนี้ก็เป็น sell นะครับ อ่า เป็น sell แต่ก่อนจะ sell ก็มี buy ก่อน แต่ buy ก็น่าจะกำไรได้ เดี๋ยวลองมาดูว่า buy ตรงนี้กำไรได้ไหม เผื่อหาจุดบอด buy มันตั้งแต่ตรงตรงประมาณนี้เลยที่มันให้ buy ราคาก็สูงไปบางคนอาจจะไม่ buy ราคาสูงอยู่แล้ว แต่เราจะดู หนึ่งจุดเก้าสามหนึ่งหกสอง หนึ่งจุดเก้าสาม อันนี้ยังไม่ถึง แต่ใช้เวลาหลายเดือนนะครับ หนึ่งจุดเก้าสาม กว่าจะกำไร ใช้เวลาหลายเดือนนะ แต่ว่าไปไปถึงนะ ไปถึง หนึ่งจุดเก้าสี่ ปัจจุบันไป หนึ่งจุดเก้าห้า นู่นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ circle อ่า เป็นกำไรกลับมาได้นะครับ ใช้ดูคู่กับ histogram นะครับ level zero ใน histogram ใช้ดีมากนะครับผม โอเค ลองไปฝึก backtesting ดูนะครับ ก็ ลองไปดูกลไกของมันทำงานยังไง ใช้ยังไงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น sell นะครับ sell หนึ่ง sell สอง มีแรงลงหนึ่ง แรงลงสอง confirm พอดีนะครับ ก็คือหาจุดเข้า sell ต่อไปได้เรื่อยๆ นั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็จุดเข้า buy ไปได้เรื่อยๆ ปึ๊บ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  ลองนำไปฝึกใช้ดู ฝึก backtesting ดูเนาะ ตรงนี้ก็เป็น sell ยาว น่าจะเข้าใจได้เพราะมันใช้ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม ลองไปฝึกกันดูนะ พิจารณาดีๆ ฝึกดีๆ นะครับ น่าจะช่วยใช้ทำกำไรได้นะ ขอบคุณครับผม